ออกมาเลยจ้า ไดมอร์โฟดอน ว้าว สัตว์เลื้อยคลานบินได้หน้าไดโนเสาร์ เคนโทซอรัสกิ้งก่าแหลมคม หนามของมันนี่สามารถโจมตีศัตรูได้นะครับผม ตาโตโต เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปะไปนะครับกับเกม Jurassic World สร้างสวนสัตว์ไดโนเสาร์กันในตอนที่ 85 กันแล้วนะครับผมสำหรับในวันนี้เราจะมาทำการให้กำเนิดสิ่งมีชีวิตหลากหลายชนิดกันเลยทีเดียวนะ เริ่มมานะครับผมเราจะมาทำการนำเจ้าตัวนี้ร่าง 3 ออกมาก่อน ออกมาเลยจ้า ร่างที่ 3 ทาเปจาโรซอรัส และนี่ก็คือร่าง 3 ของเจ้าตัวนี้นะ เรามีแบบว่าร่าง 3 2 ตัว พร้อมจะทำการไฮบริดเจ้าตัวนี้ออกมา อยากเห็นไหมทุกคน แม่อยากเห็นก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนร่างสุดท้ายให้ดูด้วย แล้วก็ในตอนนี้3 ตัวนี้พร้อมจะลืมตาดูโลก ออกมาเลยจ้า ไดมอร์โฟดอน ว้าว สัตว์เลื้อยคลานบินได้หน้าไดโนเสาร์ เจ้าตัวนี้เป็นสัตว์เลื้อยคลานบินได้ที่เขี้ยวนี่น่ากลัวสุดๆ ชื่อของมันแปลว่าฟันสองรูปแบบ เป็นเทอโรซอร์ขนาดกลางนะครับผม อยู่ในต้นยุคจูราสสิก มันมีฟันสองประเภทที่ต่างกันอยู่ในขากรรไกรยาวประมาณ 1 เมตร เมื่อกางปีกจะกว้าง 1.4 เมตร น่าจะกินเป็นพวกแมลงปลาหรือว่ากิ้งก่าไม่แน่ใจเหมือนกัน รู้หรือไม่ว่าร่างโคลนของเจ้าตัวนี้ที่ถูกสร้างขึ้นมาสำหรับ Jurassic World นั้นร้องเจี๊ยบเหมือนกับนกอุ้ยร่างสุดท้ายเฮ้ยโคตรเถื่อน รู้หรือเปล่าว่าเจ้าตัวนี้เป็นนักปีนเขาที่ยอดเยี่ยม พวกมันมีกรงเล็บโค้งขนาดใหญ่ และมีจุดศูนย์ถ่วงต่ำสามารถไฮบริดกับเจ้าไดโนเสาร์กินเนื้อตัวนี้ได้นะ เมทรีอะไรสักอย่างหูชื่ออย่างยาว พลังก็หูยสายโจมตีโคตรแรง กินอาหารเลยเพื่อน นี่ปีนต้นไม้นะครับผม ว้าวล่อนแล้วก็เขมือบตอนนี้ก็อัปเกรดให้เต็ม เลือดค่อนข้างพอใช้ได้เลยนะสำหรับในร่างแรกดูตัวต่อไปกันเถอะออกมาเลยจ้า เคนโทซอรัสกิ้งก่าแหลมคม ชื่อของมันแปลว่ากิ้งก่าหนามหรือว่ากิ้งก่าแหลมคมนี่แหละนะเป็นจำพวกเดียวกับสเตโกหนามของมันนี่สามารถโจมตีศัตรูได้นะครับผมความแหลมคมนี่จะเริ่มที่แถวแถวด้านหลังใช่ไหมส่วนกระดูกครึ่งหน้าของมันจะไม่ได้แหลมคมจะออกแนวคล้ายๆกับเจ้าสเตโกซอรัสลำตัวถ้าเทียบกับมนุษย์ก็จะใหญ่ประมาณนี้นะทุกคน เจ้านี่โตเต็มวัยมีความยาวประมาณ 15 ฟุต และมีน้ำหนัก 1.1 ตัน เช่นเดียวกับสเตโกซอรัสมันมีแผ่นเล็กๆ 2 แถวที่ไหลลงมาจากคอ และหลังของมันจะมีหางแหลมร่างสุดท้ายโอ้โห เฮ้ยแหลมทั้งตัว แล้วก็เหมือนจะเป็นเกราะหลังที่เต็มรูปแบบครับผม เจ้านี่ชอบสภาพแวดล้อมที่เขียวชอุ่ม กินอาหารเลยจ้า นี่กินใบไม้จากพื้นนะครับผมโอเค อัพให้เต็มไปเลยสิ เลือด622โจมตี194นะตัวต่อไปที่ทุกคนน่าจะอยากเห็นออกมาเลยจ้า ออปทโมซอรัสโอ้โห นี่เจ้าตัวนี้นะครับผมชื่อของมันแปลว่ากิ้งก่าตาเป็นสัตว์เลื้อยคลานใต้ท้องทะเลที่หน้าตาคล้ายปลาโลมาอีกแล้วนะเป็นอิกทิโอซอร์ขนาดกลางนะครับผมยาว4เมตรมีกรามที่มีฟันซี่เล็กๆแต่แข็งแรงเป็นจำนวนมากเหมือนจะเจอฟอสซิลของมันที่ยุโรปนะเจ้าตัวนี้ ตาโตโตแม่แบ๊วเหลือเกินเจ้าตัวนี้เป็นอิกทิโอซอร์เพียงตัวเดียวในยุคจูราสสิกตอนกลางจนถึงยุคครีเทเชียสเหมือนกับเจ้าปลาโลมาในคราวที่แล้วนะเจ้านี่ให้กำเนิดลูกของมันแบบเป็นตัวชื่อของมันมาจากดวงตาของมันที่ใหญ่โตดวงตาของมันใหญ่ที่สุดในบรรดาหมู่สัตว์ทะเลในยุคจูราสสิกตอนปลายโอ้ร่างสุดท้ายนะครับรูปร่างโคตรพลิ้วเจ้านี่มีวงแหวนขนาดใหญ่ของกระดูกตาซึ่งช่วยป้องกันความเสียหายจากแรงดันน้ำในระดับความลึกที่ต่ำกว่ากินอาหารเลยเพื่อนมาไล่เขมือบปลาครับผมว้าวงับ เรียบร้อยเคี้ยวไปเลยนี่เจ้าตาโต โอ้โหเลือด855โจมตี267เป็นแบบว่าสายแท้งได้อยู่นะร่างไฮบริดของมันอุ้ยนี่ไงสามารถไฮบริดกับสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำออกมาเป็นเจ้าตัวนี้พลังเต็มเปี่ยมครับผมเลือด 12,000เฮ้ยโจมตี 2,500 ไว้มีโอกาสเดี๋ยวเปลี่ยนร่างเจ้าตัวนี้ให้ดูแน่นอนเดี๋ยวเราจะมาทำการให้กำเนิดเจ้าตัวไหนกันต่อดีใช่จะบอกว่าพี่ก็ทำการปลดล็อกเจ้าตัวนี้มาได้แล้วเจ้าหัวหงอนสุดแข็งแกร่งของสายพืชดูพลังสิประมาณนี้นะใครอยากจะเห็นเจ้าตัวนี้ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันได้สำหรับตอนนี้เดี๋ยวเราก็ให้กำเนิดตัวพืชพวกนี้ไปก่อนละกันนะนี่เจ้าหัวหงอนเจ้ากินพืชจากญี่ปุ่นแล้วก็เจ้าสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำตัวใหม่นี่เลยนะมาจัดไปครับผม7วันทั้งหมด3ตัวเตรียมเปลี่ยนร่างเจ้าคาโนเลปเตอร์ด้วยอุ้ยกำลังจะมีการต่อสู้ทัวร์นาเมนต์แม่แย่งชิงการ์ดเจ้าไดโนเสาร์กินพืชตัวนี้คล้ายๆแกลิมิมัสเลยนะใครมีข้อมูลเจ้าตัวนี้หรือว่าชอบเจ้าตัวนี้เป็นพิเศษยังไงก็อย่าลืมมาแชร์กับพี่นะครับผมเงื่อนไขเหมือนจะให้ใช้แต่พวกตัวพืชในการต่อสู้ด้วยมาเล่นแบบว่า VIP ธรรมดาก่อนต้องใช้ตัวพืชเอาเจ้าตัวนี้มาก่อนละกันเจ้านี่แล้วก็ตัวพืชอีกหนึ่งเริ่มมานะครับชาร์จไปก่อน เจ้านกอุ้ยล่างแบบพลังโคตรเยอะเปลี่ยนตัวครับผมคราวนี้นี่ชาร์จสอป้องกันหนึ่งยังไงก็ยังรอดชีวิตเฮ้ยโจมตี3ว้าวเกือบตายเอาละคราวนี้นี่ชาร์จเต็มที่ป้องกันหนึ่งโอ้โห ยตายครับผม จัดการมันเลยสิโจมตี3นี่ชาร์จเยอะๆเฮ้ย ปั๊มลงไปเดี๋ยวจะกวาดให้หมดเฮ้ยโจมตี4ว้าวบินโฉบ 5,000เจอเจ้านี่หน่อยวูโฮซอรัสโจมตี3ป้องกัน3ชาร์จ2เฮ้ยกัดขยี้ โจมตี400อุ้ยโจมตี2สบายมากเพื่อนเราชาร์จมาเยอะจัดไป พลัง6หมุนตัว <laughs> เจอหางหนามของฉันหน่อยสิ victory เปิดซองการ์ด legendary ได้เป็น ว้าว อุ้ยชูโนซอรัสตัวพืชมายิ่งเยอะยิ่งดีสำหรับอีเวนต์ของตอนนี้นะครับผมที่น่าสนใจก็จะเป็นการปลดล็อกเจ้าสไปโนซอรัสต้องใช้ตัวพืชในการต่อสู้ทั้งหมด3ตัวนี่3ตัวนี้นะครับผมมาคราวนี้ชาร์จไปก่อนดูสิอุ้ยพลังของเรานี่ถึงจะแพ้ทางแต่ก็ เก่งกาจเอาเรื่องอย่างที่บอกว่าตัวแรกนี่เกิดมาเพื่อแทงเฮ้ยไม่โจมตี มาโจมตี2อู้สกิดนิดหน่อยโบร พลัง5แล้วเพื่อนอุ้ยโจมตี3ไม่ตายครับผมเหลือพลังอยู่2ใช่ไหมนี่แบบนี้นั่นแหละเอาตายกัดแล้วก็ ล่วงโจมตี4โอ้โหกรงเล็บเจอเจ้าหัวแข็งหน่อยสิโจมตี2แล้วก็ชาร์จเยอะๆตายซะ เลือดตั้ง 2,000 แม่โคตรโหดอุ้ยโจมตีแบบไม่ตายตัวสุดท้ายนี่แทบไม่ต้องใช้จัดไปเลยเพื่อน นั่นแหละตายซะหัวสะบัด victory ทำได้ดีมากเจ้าหัวแข็งเปิดซองการ์ดสไปโนซอรัส ว้าวได้มาแล้วจ้า ซื้อได้ใน market ครับผมยอดเยี่ยมต่อไปก็กิจกรรม common ขอแบบว่าข้ามไปแบบรวดเร็วแล้วกันนะมา ได้อย่างเยอะได้เนื้อต่อไปก็เป็นการ์ดนี้แล้วกันนะสิ่งมีชีวิตอะไรบ้างเนี่ยต้องใช้นกกับตัวกินเนื้อใช่ไหมจัดทัพประมาณนี้ละกันนะลุยเริ่มมานะครับชาร์จไปก่อนน่าจะมีการเปลี่ยนตัวเปลี่ยนมาเป็นตัวน้ำจริงด้วยเฮ้ยโจมตี1โอ้โห แล้วก็คราวนี้ป้องกัน1ชาร์จ2โจมตีมา2ยังไม่ตายชาร์จให้หมดโจมตี1ขอแบบว่าเอาคืนนิดนึงพลัง3ไม่โจมตีครับผมงั้นก็โจมตี4ชาร์จ4ว้านั่นแหละ เป็นพัน พลัง 5 อย่างนั้นล่ะ โจมตี 5 ว้าว ไม่รอด ไม่เป็นไรนะ อุ้ย โจมตีสัก 2 แล้วก็ป้องกัน 3 นี่ชาร์จ 3 ตายซะเถอะเฮือ นี่ แน่จริงก็จู่โจมมาสิ หรือจะเปลี่ยนตัว โจมตีมาครับผม อุ้ยไม่ตาย เอาคืนนะผม นี่จัดไป ตายซะ เจ้านก เจอกับเจ้าตัวนี้ แม่เลเวล 500 โคตรขี้โกง อู้โจมตี 3เหลือพลังอยู่ 1 มาคอนเควเนเตอร์จัดเต็มพลัง อย่า กัดขยี้เข้าไป ว้าว พลังเขี้ยวกระชากเปิดซองการ์ดเลยเพื่อน ได้เป็น โอ้โห ธรรมดามาก ตอนนี้เดี๋ยวเราจะสู้เจ้าบอสกันนิดหนึ่งนะ ต้องทำ damage ให้ได้ 100,000 damage โจมตีเยอะๆ ใช้ Legendary Mortem Rex เริ่มมาใช้เป็นตัวนี้ก่อน ตามด้วยเจ้าจระเข้แล้วก็ Indominus Rex จัดไปเลยเพื่อน เป็นเจ้าทีเล็กที่หน้าตาโหดสุดๆ เริ่มมานี่ชาร์จไปก่อน ดูสิแม่เร่งความไวนิดหนึ่ง พลัง 2 นะครับผม โจมตีมา 3 ว้าว ไม่เป็นไร เหลือพลังอยู่ 2 โจมตี 4 แล้วก็ นี่ชาร์จ 4 นั่นแหละสะบัดหัว 2004 คราวนี้ไม่จู่โจม แล้วก็โจมตีไปอีก เฮ้ยสะกิดเฮือล่วงครับผม ลุกขึ้นมาสิ ไม่ยอมแพ้ มาพลัง 6คราวนี้เลือดเยอะ ว้าว โจมตี 6 งับงับ จัดเต็มเลยจ้า นี่ ไอ้เค เข้าไปกัดสะบัด พลิก เจ้าทีเล็กถึงกับลงไปสิ้นใจกันเลยนะ เจ้าตัวนี้โจมตี 2 โอ้โห ตาย อินโดมินัสเล็กมาแล้วนะ คราวนี้ก็โจมตี 4ครับผม เฮ้ย มากงเล็บข่วนสะบัด พลัง 5ครับผมเฮ้ย ยังไงเอ่ย โจมตี 5 งับงับ โอ้โห สู้กับเจ้าทีเล็กตัวนี้ไม่ได้ ทำ damage ไปทั้งหมด 30,000 นะครับ ยอดเยี่ยมกันเลยทีเดียวนะเนี่ย เป็นศึกการต่อสู้กับบอสทีเล็กที่อุ้ยสุดมันจริงๆ โอเคนะครับผมสำหรับในคราวหน้านี่ เดี๋ยวเราจะทำการเร่งเวลาให้เจ้าพวกนี้นี่ออกมาให้ไวที่สุดเลยนะ เราจะได้เห็นเจ้าสิ่งมีชีวิตตัวใหม่กันแบบมากมายกันเลยทีเดียวสำหรับใครที่อยากจะดูตอนหน้านะครับผม ยังไงก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่กันด้วยนะ ไว้จะรีบมาต่อกันให้ดูอย่างว่องไวกันเลยทีเดียวสำหรับในตอนนี้พี่ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน ยังไงก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า ไปละบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ